สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วครับกับพรบออนไลน์ by เบียร์ครับเบียร์แอกซ่านะครับวันนี้นะครับก็อยากจะแนะนำธุรกิจดีๆกับพี่น้องท่านที่มีไลฟ์สไตล์ Passive Income ครับผมมีรายได้นะครับโดย ทำในมือถือหรือว่าออนไลน์เรานี่เองครับยุคนี้นะครับธุรกิจ ในยุคนี้ต้อง ในออนไลน์เท่านั้น ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับ แล้วก็ศรีกรุงโบรกเกอร์เราก็มีระบบที่ดีนะครับเขาเรียกว่าองค์กรดี มีระบบสอนจบ ที่เดียวครับพรบออนไลน์ by เบียร์นะครับ พี่น้องคนไหนที่อยากเข้ามาร่วมงานหรือว่าอยากมีรายได้เสริมหรือมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางเรียนเชิญเลยนะครับกับพรบออนไลน์ by เบียร์นะครับสินค้าที่กฎหมายกำหนดครับพรบและก็ประกันรถยนต์ทุกคนต้องซื้ออยู่แล้ว แล้วก็รถเราเองก็ยังซื้อครับ แล้วซื้อมีส่วนลดพี่น้องอยากได้ไหมครับ ถ้าพี่น้องอยากได้ก็ทักมาได้เลยครับ ซื้อส่วนลดยังไม่พอนะครับ พี่น้องแถมเรายังทำธุรกิจได้ต่ออีกนะครับ ถ้าพี่น้องอยากมีรายได้เสริมทักมาได้เลยครับกับพรบออนไลน์ by เบียร์ครับที่ ID Line 0934919829 ID Line นะครับ 0934919829 มาเยอะนะครับผมพี่น้องมาร่วมกันสร้างธุรกิจร่วมกันมีรายได้อีกหนึ่งทางสวัสดีครับผม สวัสดีครับ